คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้ม
จะมาขายขยะรีไซเคิลนะคะ
ขยะรีไซเคิลที่หนูยิ้มหนูแย้มว่านี้คืออะไรเอ่ย
มีกล่องแล้วก็มีขวดน้ำ
นี่ขวดน้ำเปล่านะคะ ซึ่งเราดื่มน้ำหมดแล้วนะ ไม่มีน้ำอยู่ข้างใน เสร็จแล้วก็เป็นกล่องพัสดุค่ะ เป็นกล่องลังกระดาษนะคะ
นี่ นี่คือขวดน้ำนะคะ
โอ้ขวดน้ำที่หนูยิ้มหนูแย้มเก็บสะสมไว้นะคะ
นี่ยังไม่ได้บีบมันเลย
เยอะมาก ขวดน้ำบีบเราจะบีบยังไงคะ มาดูมาดูมาดูมาชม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 
นี่นะคะ จะบีบแบบกดอย่างนี้ก็ได้นะคะ บีบแบบกดหรือเหยียบ หรือว่าอีกทีนึงก็คือ เปิด อย่างนี้แล้วกดลง ได้สองแบบค่ะ
ค่ะที่มาไว้ตรงกลางก็ได้นะคะ หนูยิ้มแย้มจะได้หยิบได้ง่ายขวดใหญ่นี่ยากนะ โอ้โห
แต่บีบสนุกมาก
บีบสนุกมาก มันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะ แม่ปุ๋ยดูใน ติ๊กต็อก มานะคะ เขาจะบอกว่า ถ้าเราบีบขวดน้ำให้มันเล็กอย่างเงี้ย จะได้ราคาที่สูงกว่า ขวดน้ำเปล่าๆแบบนี้ที่เราเอาไปขายนะคะ ก็เลยต้องบีบอย่างนี้เผื่อเพิ่มราคาได้เยอะนะคะ บีบอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะอย่างนี้ นี่
แล้วพอเรากดเราต้องปิดฝาเพื่อไม่ให้มันยืดกลับ
เวลากดเราต้องปิดฝาให้แน่นใช่ไหมคะ
อ่า
ถ้าเราปิดฝาไม่แน่น มันก็จะยืด เป็นขวดไปเหมือนเดิม อันนี้ กลายเป็นอันนี้ นี่นี่ขวดใหญ่จะยากนิดนึงเพราะมันแข็ง โอ้ เดี๋ยวเราจะบีบทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราเก็บไว้ อ่ะแล้วลองยกดูคิดว่า กี่กิโล หนูยิ้มลองหนัก หนูยิ้มหนักไหมยิ้มลองยกอยู่ หนักไหมคะ
อ่าฮะ
หนักอยู่
หนักอยู่นะคะ
มีโอกาสหนึ่งกิโลอยู่นะ
โอ้ย
แต่ก็มีโอกาส
ใช้เวลาเก็บเป็นเดือนนะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไป เราจะมาพับกล่องลังกระดาษบ้างนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็เอาใส่ไว้ นี่ เอ๊ะอันนี้แบนแต่ละแต่แต่เลย เอ๊ะอันนี้น่าจะได้สักสองโลนะเนี่ย ตอนนี้นะคะ เรารวบรวมขวดน้ำกับกล่องลังกระดาษได้ทั้งหมดสามกล่องลังกระดาษสองขวดน้ำหนึ่งเอาขึ้นหลังรถเลยค่ะ แล้วลองดูว่าปิดประตูหลังรถได้หรือเปล่า
แป๊บนึงย้ำอยาก
ระวังกล่องเราขาดด้วยนะคะเด็ก
โอเค
ๆโอเคอ่ะปิดได้ไหม เย้ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปที่ร้านรับซื้อของเก่ากันนะคะ เราจะมาขายของเก่าที่ร้านสันทรายของเก่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจอดรถกันก่อนนะคะโอเค ถือนี่คนละถุง ถือคนละถุงลูก
โอเค Let's go.
โอ้ดูสิคะทุกคนเยอะมากของเก่า
Whoa.
เล็กๆน้อยๆก็ขายได้หมดนะคะ แต่เราต้องดูก่อนนะว่าอะไรที่ขายได้บ้างอย่างเศษเหล็กกระดาษกล่องลังกระดาษขวดน้ำพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่เราได้มาแล้วนะคะนี่เราย้ำกระดาษแข็งอ่ะหกโลสามเลยนะ
Whoa.
กิโลละสามบาทได้เงินยี่สิบสองบาทส่วนพลาสติกเนี่ยสองโลแปดราคาโลละสิบบาทเฮ้ยเยอะ ได้ทั้งหมดยี่สิบแปดบาทเป็นจำนวนเงินห้าสิบบาท
เฮ้ย โอ้ยหรือว่าเขาขวดพลาสติกมันกดหรือเปล่า
กิโลละสิบบาทเลยเหรอ ใช่
โลละสิบบาทเลย
กระดาษแข็งอ่ะมันมีความหนักไงกระดาษแข็งอ่ะของเราเอามาสองถุงทั้งหมดมันหกโลสามน้ำหนักนะถ้าแม่ปุ๋ย
เก็บหลังเคสแล้วกัน
ดูไม่ผิดนะทุกคนเข้าใจไม่ผิดนะกิโลละสามบาทห้าสิบ
ได้ห้าสิบบาท
มาเช่าหน่อย เก็บเป็นเดือนได้ห้าสิบบาทคุ้มไหมอ่ะ
คุ้ม
คุ้ม เพราะว่าอะไรเอ่ย
เหตุเลยนะ
เราไม่ได้เสียอะไรใช่ไหมคะ
อือฮึ
ขวดน้ำก็เราดื่มอยู่แล้วกล่องลังกระดาษก็ส่งเราสั่งพัสดุอยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมคะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะอ่าแม่ปุ๋ยแนะนำสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเก็บขยะรีไซเคิลมาขายเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มให้ศึกษาดูก่อนนะคะว่า ขยะอะไรที่สามารถเอามาขายได้บ้าง มันจะมีบางอันที่ขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย